I give in to the lesser fight.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้เราก็จะมาไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวที่ภูเก็ตเนื่องจากวันนี้ผมปิดเทอมแล้วปิดเทอมแค่12วันนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรบ้างหรอกก็แค่มาลงแบบแก้ช่องร้างอะไรพวกนี้ก็ เผื่อบางทีพอได้ไปเที่ยวแล้วก็อาจจะดีอยู่บ้างนะ เผื่อดีเดี๋ยวก็จะถ่ายระยะการเดินทางไปนะว่าอยู่ไหนบ้างนะ ก็เดินรอบบ้านเนี่ยรอเตรียมตัวจะไปเป็นครอบครัวใหญ่ไปเป็นญาติ ไปพร้อมญาติ ญาติที่รู้จัก ก็จะไปเล่นน้ำอะไรพวกนี้พอถึงเรียนเดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปดูก็ มาทำคลิปกันนะเนาะแต่ต้องเวลาหน่อยนึง นะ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  โอเคตอนนี้ระหว่างกำลังเดินทางอยู่ นะ เดินทางอยู่เนี่ย ก็เพิ่งออกเดินทาง
น้องบอกคิวเอาไอ้นั่นมาด้วยลูก
นะจ้ายังไม่ถึงไหนเลย เนาะ ยังไม่ถึงภูเก็ตเลย
รถไม่ได้รถ
นะ เนี่ย นั่ง เล่นไปเรื่อยๆ
เรา
มีปูด้วย โอเคตอนนี้มาถึงปั๊มปตท.แล้วก็มาทำธุระส่วนตัวอะไรที่นี่ว่าเมตตาเตือนนะไม่ใช่เราเล่น ก็มาปั๊มปตท.ถึงภูเก็ตแล้วแต่ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางของเราทีเพราะฉะนั้น ใช่ เพิ่งถึงปั๊มปตท.เนี่ยอยู่ในรถไม่อยากออกไปไหนโอเคถึงก็หลายชั่วโมงถึงสักทีหนึ่งสระน้ำก็จะอยู่หลังบ้านนะเดี๋ยวค่อยพาไปดูซึ่ง อาจจะมั่วหน่อยเนื่องจากเด็กๆ ก็เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศก็มากันทั้งครอบครัวปูก็มานะครับไม่ว่า กับ
นี่รถจักรยาน
ปั่นถึง เซฟโอลี่ อยู่หลัง ก็ เนาะ พาไปอยู่บรรยากาศหลังบ้าน ก็มีสระน้ำส่วนตัวขนาด ปานกลาง เนี่ย ขนาดเล็กอ่ะ นี่ไง ก็วันนี้จะไม่เล่นนะ ชูเทพ เนี่ยขนาดเนี่ย อะไร นี่ไง ลึกนั่น ใช่ก็บรรยากาศดีมากเลยก็ นี่ที่โรงแรม ลากานาลากูนาโรงแรมลากูนานะ โอเค ก็ อืม
แล้วเราไปเช่าจากใครนี่
ก็
มันอังสนาหมดเลย
วุ่นวาย ก็มันเป็นเรื่องดีๆนะอ้อ ซึ่ง นะ นี่คือสภาพภายในบ้าน โอ้ ของดี ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม เดี๋ยวไปดูชั้นสองมีชั้นสองนะ ก็ รีวิว นะ ชั้นสองนะครับ ชั้นสองก็มีห้องที่เก็บเตียง มีทีวี มีอะไรพวกนี้ มีห้องน้ำมีเตียง แล้วก็บรรยากาศที่สวยงาม นี่ มีห้องเก็บของ มีตู้เซฟด้วย นี่คือ ราคาจริง นี่ มีอ่างอาบน้ำด้วย นี่ ใหญ่เลยนี่อาบน้ำแบบกระจก นี้ก็ประมาณอย่างที่เห็นนั่นแหละ แล้วก็บรรยากาศภายในข้างนอก โอ้ โดนหลอก นี่บรรยากาศบรรยากาศข้างนอก สวยงามแท้ เปิดเล่นเลยเหรอใบเตย เล่นเลยเหรอ รู้มีตู้เซฟแล้ว จองเพื่อพี่ขึ้นมารีวิวห้อง โรงแรมแหม อภินอนข้างล่าง อุ้ยอุ้ยมืดมืดมืด โอเค นี่พอเข้าใจ ก็นะแค่นี้เหนื่อยใจจริงๆเพิ่งไปเล่นน้ำมาก็พักกินอาหารกันอยู่เนี่ยก็เนาะพักกินอาหารกันอยู่ก็ไม่เป็นไร โอเคแค่นี้ก็ต้องขอ กราบ ลาก่อนนะครับท่านผู้ชมเจอกันชนะไอ้เราเล่นเจอกันวันอื่น